จัดจัดเลยนะครับตรงนี้อ่ะแล้วเหมียวลาไปได้โมนาจนได้ครับอีกทางด้าน
กูเล่นนะ
ทีมสิบเอ็ดนะ
หนึ่งเลยทางด้านมาคอนเฟิร์ม
หลังจะมานะ
เนี่ยเอพี่บอกแล้วใช่ใช่
คิวเลยครับแล้วเข้าไปได้หน้าของมิก้าครับ
จอดตัวนึง
เหมือนจะถอยเลยว่าแบบนี้
อืมอ่าฝั่งที่เก้าจะเกมไป
เจ็บมากพี่เว็บ
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
เจ็บมากพี่เว็บพี่เว็บ
ตีทูว่ามุมนี้ใกล้ๆยังไม่ได้สามใบนะครับแล้วสเนปไปสวนได้เหมียว
เป็นเนินต่ำยิงไม่ได้
โอ้โ
ล่ามา เค ที
ลอง
ห
สวย
เอ็มโดนเก้าเกอร์อีกหนึ่งครับผมแล้วเลนบูไปได้อาว่ามา
ลองสวยพี่กิต
กำลังไป
ตอนนี้อัลเตอร์โก้เนี่ยเหลือแค่คนเดียวผมแต่ว่าสเนปดันมาซ้ำเหมียวล่าจนได้ครับผม
ตายพ่อ กูเนี่ยนะเหลือสองตัวเลยก็สองตัว
ใช่ครับผมโหตอนนี้มิกเซอร์แก๊งจะมาสะดุดกับเกมนี้หรือเปล่าครับผมหลังจากที่สองเกมแรกมา
ตรงต้นไม้ตัวหนึ่งอะตรงเนตตัวหนึ่ง
จัดเลยนะ
ครับผม
แล้วก็ตัวไกลขวามือตัวหนึ่ง
ไอตอนนี้อัลเตอร์โก้
เดินหน้าผม
เดินใส่
เหมือนจะเหลือสองครับผมตอนนี้
ห้าร้อยเมตรถึง
เล่นสุด
แล้วว่าโดนซ้ำไป
ความยาวนะ
เล่นสุดแม้ตรงนี้ขึ้นเนินมาแล้วยิงต่อไป
สวย
เดี๋ยวสองตัว ดูฝีที่อยู่ไหมนะกู
อุ้ยมีระเบิดด้วยครับผม
แล้วไบอันไปได้ล็อก
อ้าวแล้ว
มาร์คเสียกูได้ปะกูมาแล้ว
ซี่ ครับผม
ไปแล้ว
อืม
อยู่นี่พี่ตรงศพผมอะสองตัว
โอ้โหโปเตโต้ก็ได้ทางด้านของ
ขึ้นรถออก ขึ้นรถออกขึ้นรถออก
ลัมเบอร์
ต้องครับผม
ใต้ตีนกูในรถ
อยู่ไหนลงรถ อ่ะ
ยังยังได้อยู่ตอนนี้แต่ว่า
ปั๊มยานะ
ต้องรีบ
โมค่อนข้างเจ็บ
อยู่ไหนอะ
ต้องรีบปิด
ในรถลงรถลงรถ
ลงรถลงรถ
มอไซค์อยู่
ความยาวความยาว
ปุ๊บปุ๊บเหลือหนัดเดียว
ในลงรถเลยปีนออก
ลงไม่ทันแล้วน้องๆครับ
เดียว
ปั๊มยาไปหนึ่ง
เจ็บแล้วนะเจ็บมากแล้วนะ
ปึ๊บเรียบร้อย
นี่ไงเรียบร้อยครับผม
เออเออ
ผมไฟเข้าไปชั้นสองให้
ผมนี้เอาตัวอีโก้ไปแล้วนะฮะขึ้นมอ
ไปเลย
ตาย
ไซค์ไป
ตายตายตาย
แล้วตายแล้วตายแล้ว
ได้ไวเลยครับผมกิววิครับผมตอนนี้เหลือสามทีมฮะ
สวย
เดี๋ยว
ครับผม
เหลือวอย
ดูไปคนเดียวนะ
เหมือนว่าแวมไพร์กับ
แล้วก็ สอง
บี ที อาร์ นี่เขาโฟกัสกันแล้วครับ
สามตัว สามสามหนึ่ง
ใช่ฮะเข้าหัว
ไม่มีเหมือนกันไม่มีกันไม่เป็นไรเล่นปืนเอา
เขาโอ้ย
เลดบูเอาให้แต่ว่าสะเก็ดเนตมันโดนนะผมตอนนี้น้องดาวไป
ใช่ครับ
น็อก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 
โดนส่งมาเจ็บ เขาชุบไม่
หาแต่เลย
มีตัวเน็ตมา
ได้แต่เราชุบได้ครับผม
ต้นไม้ไอหินหินน็อกนะหินน็อกนะ
ใช่ครับผมแต่ว่าเฟเดอรัลเขาเดินเดินทะลุ
เออเออ
smoke เข้ามานะครับผม
เดี๋ยวมันจะขอลูก
กะจะมาจ่าย damage แล้วเหมือนจะมี damage ติดไปบางๆด้วยครับอ้าวแล้วลาสลัดครับผมเลเฟนั้น
กูไม่มียาให้นะ
มีมีกูมี
เป็นคอมอ่าเป็นทางด้านของ
สวย
ซ้ำออกไป
เน็ตมา
confirm kill นะครับผม
เดินซ้ายตัวหนึ่ง
แฟดแฟดแฟด
แล้วขึ้นมาโอ้โหตรงนี้หลอดแดงหลอดแดงเอา
เห็นอะไร
ปั๊มยา
แล้วเฟเดอรัลได้กิววี่อีกหนึ่ง
เฮ้ยโอ้โห ตาดีเหลือเกินนะผมไปรอบ
หน้าชิดตัวหนึ่งซ้ายสุดตัวหนึ่ง
สองสอง เรายังไหวเรายังไหว
โอ้เลบูไม่มีกรอบ
อ้าว
ซ้ายสุดเดิน
หนึ่งกระปั๊มไปเรียบร้อย
เฮ้ยลูกตอง
สวยเลยต้นกันนะ
ซ้ายสุดน็อก
แล้วครับผม ลูกซองระยะนี้
ปืนต่อต่อได้ต่อได้สวยดึงได้ดึงได้
สวย
เฮ้ย
ไฟเดินมาไฟเดิน
ดึงกูเลย
เดินเดิน
มาอยู่เนินอยู่เนิน
เปิดอยู่
ปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยาปั๊ม
ตรงข้าม
มีแบบ
ยาชื่อไอ้เว็บเจนะกินโล
คูณแปดหรือเปล่า
ไม่มียาไม่มียาไม่มียา
มันยิงไกลเหลือเกิน
เดินตรงข้ามตรงข้ามมาฟ้ามาฟ้า
แล้วมาละตรงนี้
ดึงได้นะงั้นดึงได้นะกิจ
บอยบ็อกซี่และทีเผลอนะ
โหเนตห้าลูกแต่ไม่มีอะไรฮะตรงนี้หลบได้
พันยาแป๊บดึงได้ดึงได้เดี๋ยวพี่เว็บเล่นให้
ใช่ครับผมรู้ตำแหน่งโดดมา
ไม่มีเฟิร์สเหมือนกันนะ
เฮ้ยอย่าไปโดนหาเนตทำไมล่ะน้องชายโอ้โหเรียบร้อยครับผม
โอ้โห
อ่ะแต่ไม่เป็นไรมาดึงกิวี่แท็กมือ
กูสมองเพิ่มให้
เขี่ยหลังต้นไม้ไม่เจอครับผม
รอแป๊บ
เดี๋ยวข้ามาหาพี่ได้ปะ
ไม่อยู่นี่ก่อน
เออ
สมองสมอง
เดี๋ยวเดี๋ยวคันไปให้เพียมดูก่อน
เดี๋ยวผมดูให้เออปั๊มยาไปก่อน
ลงข้
แหม
ไม่
อยู่เนิน
าง
พี่ไม่มียา
อยู่พี่
เดินขวาเดินขวาเดิน
พี่ไม่มียา
เดินขวาเดินขวา
ขวาเดินขวา
ๆโอ้ยังไม่หมดอีกเหรอ
ป้อมยานะ
ในสโมกในสโมกขวานะ
ปั๊มเลยปั๊มเลย
โอเค
เกิน
ผมข้ามไปหาพี่กิตเหรอ
ผ่านมาเออเออ
เฮ้ย
เอ
มีสโมกปะ
ไม่มีไม่มี
สมองให้อยู่
อเอาแล
ไม่มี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 ลูก
้วท่านผู้ชม
ไปคมซะแล้วงานเน็ต
โดนเน็ตนะ
โอ้โหเนตทำงานนะดิบอย
กูดูให้กูดูให้ดึงไป
ยังมีอีกฮะตรงนี้หนึ่งลูก
อยู่ขวาขวาต่ำขวาต่ำ ดึงไปดึงไปกูดูให้อยู่
อะไรเราก็ดึงได้อยู่
มีเฟิร์สปะ
ไง
เนี่ยครับทันทันทันดึงได้ดึง
ไม่มีเลย เก็บศพได้พี่
มีพอก็ไม่มี
ได้ดึงได
มียาข้างหลัง
ใช่
ศพมันก็ไม่มี
้เนตมาหือ
ไม่ถึ ง
อยู่นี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 ่อยู่นี่
คาน
ไม่ถึงนะคุณบอกไม่ถึงแต่คุณเสียวนะ
อุ้ย ยังไงกีวี
ลุกละ
เล่นด้วยกันนะ
แจ้งจุดอยู่ตอนนี้ว่า
วิ่งหากู เธอดีเบสนะ
หน้าผมหน้าผม
อยู่พี่เลย
มี damage มี damage เลือดไม่
หินพี่เลย
ผมเล่นนะพี่
เต็มแล้ว
กีวีบอกหน้าผมก็
มามาเรียบ
เจ็บเจ็บเจ็บกูรออยู่รอ
เรียบร้อย
ไม่เจ็บนะไม่เจ็บนะ
อยู่บังให้อยู่บังบังบังให้บังให้
อีสปอร์ต
สวยน้องเอ้ย
โอ้โห
สวยน้อง
สองไก่กันไปเลย
ใช่ครับผม
ยอดมากๆครับแวมไพร์นะ
อ่า
โอ้ผม